ให้สัญญาณอยู่นั่นน่ะเปิดไฟนะเปิดไฟแล้วมา มันจอดเปิดไฟแล้ว
เกียรติเนี่ยเศษไม้จากการค้า
ทางด้านในมีทาง
ซึ่งอันนี้มีป้ายแต่ว่า2-3 วันที่แล้ว2-3 งานที่แล้วเนี่ยไม่มีป้ายแต่ว่าก็ชนเขตเหมือนกันผมแต่เนี่ยพอเข้ามาพบแล้วเห็นพอดีไม่ได้ใส่เขตรักษาพันธุ์
สงวน อ๋อ
เราชิดเขต
ไอ้กรอบนี้คือเขตรักษาพันธุ์อันนี้คตช
ไม่ใช่ อันนี้คือคตช
อ๋อโอเค
คตชข้างล่าง อันนี้คือเป้าที่เราได้มา
จบแล้วดีไหวตัวทัน
ทีมสองทีมแรก จับค่าพิกัดเอาแบ่งทีมกันเอานะเอาโอเคพุทธมุงกับแม็กฝั่งขวาหน่วยพื้นที่ประกบ กับจับชุดจับส่วนมากจะให้นับขึ้นหัวสินมีสองกล่องครับผม เอาละมึงสั่งแทนกูแล้ว
ไม่ยังจะดูป้ายอะไร ป้ายเขตผมดูมาแล้ว
มีผ่านแล้ว ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
แล้วมันก็ลงเขตกันอยู่แล้ว
ไม่เจ็บแต่ยังไม่ได้ขึ้นรูปอ่ะไม่รู้เฉย แปะไว้ให้เขาเห็นป้าย ที่ถูกย้ายมา เนี่ยที่
เอาภูมิกลับขึ้นมาด้วย
แล้วบางไปไหน เดี๋ยวค่อยเอามารวมกันยอด
เนี่ย
มาเลย มันเข้าเราแสดงด้วย ผมไปตั้งแถวหน้าปตสบอกว่าผมมาจากจันทร์ผมบอกผมไม่ได้
ที่ทั้งหมดนะเพื่อเอาประกอบการทำสำนวนคดีในวันนี้ครับ โอเคอ่ะแยกย้ายปฏิบัติงานครับผมเก็บภาพทุกจุดนะฮะเก็บภาพทุกจุด แล้วก็ บินโดรน
บาลตำบลบ่อเองท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับของอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ต้องที่เดียวกันไหมแล้วเขาไปต่ออีกไหม
ไปต่อครับเดี๋ยวผมก็อาจจะไปดู
อย่างเมื่อวานเขาไประยองที่มานะครับที่บริเวณ ป่าตกพงหมู่2ตำบลบ่อเวงอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับผมปปชเองไม่ได้ไปดำเนินคดีกับชาวบ้านราษฎรบุกรุกเป็นการพูดคุยกันนะครับแล้วก็อย่างน้อยก็เรียกว่าอะไรเข้าข่ายความผิดฐานละเว้นละเลยนะครับซึ่งมัน
เป็นที่ดินที่ยังไงบุกรุกป่านะครับในตอนที่เข้ามาแรกๆเนี่ยเราเข้าไปตรวจสอบก็ปรากฏว่าแผนที่ครั้งแรกมองว่าเป็น
พูดเลยที่จบหัวห้า มาครับ มาครับ โอ้โหใช่เลยครับดุลพินิจโน่นตัดมาให้
ยอดเลยครับใช้ดุลพินิจใช่ไหม
แทบทั้งนั้นเลยครับ ลอง
ครับ
โอเคครับตามนั้นเนาะ ตำบลน่ะ
ผมจะได้เสนอมาตรการนี้ไปทาง ไม่มีเป็นที่การ
ถ้ามันคาบเกี่ยวสปกผมจะทำหนังสือสอบถามที่ทางสปก
เดินผ่านกลางเลย ขอภาพเดินกลับมาสวยๆ
ทางเลย
ก็เดี๋ยวจะเสนอพี่อีกทีนึงว่าพี่มาช่วยปปชยังไงมีเคสอะไรยังไงบ้างนะคะจะได้
มีการมาใช้ประโยชน์รดน้ำ ผมว่าจากว่าสาธารณสุขไหม
ข้าวตองด้วย
ใช่ครับ
สปกเองก็จะมีพื้นที่ของสปก
ใช่ครับ
แล้วถ้ามันเกิดทับซ้อนกันล่ะ
คือในส่วนเนี้ยในส่วนของผมเนี่ยเวลาผมทำงานเนี่ย
ผอ.ครับวันนี้ที่เราลงมาเนี่ยลงมาเพื่ออะไรยังไงครับท่านครับ
ครับเรียนท่านสื่อมวลชนครับวันนี้ครับทางสำนักงานปปชครับโดยเฉพาะสำนักงานปปชจังหวัดจันทบุรีครับก็ลงพื้นที่มาเนื่องจากว่ามีข่าวทาง สื่อสังคมนะครับออนไลน์นะครับทั้งทีวีนะครับก็ได้มีการเผยแพร่นะครับข้อมูลเกี่ยวกับการ บุกรุกพื้นที่ลุกล้ำนะครับ บุกสวนทุเรียนนะครับของชาวบ้านนะครับว่ากรณีดังกล่าวมันจะเข้าข่ายในการเป็นแหล่งทุนจีนหรือไม่นะครับซึ่งในวันนี้นะครับทางปปชเองเกี่ยวกับการ ตรวจตาตรวจสอบการบุกรุกนะครับอำนาจโดยตรงยังไม่ใช่ปปชแต่ที่ปปชลงมาในวันนี้ครับเป็นเนื่องจากปปชเองนะครับมีอำนาจหน้าที่นะครับตรวจสอบนะครับการกระทำ ของเจ้าที่ของรัฐนะครับ ซึ่งก็ได้แก่หน่วยงานที่รับผิดชอบในการควบคุมกำกับดูแลพื้นที่ที่เป็นแปลงป่าแปลงดังกล่าวนี้ครับว่าได้มีการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะครับพอหลังจากปรากฏเป็นผลแล้วนะครับมีการดำเนินการนะครับที่เกี่ยวข้องอะไรบ้างตามหน้าที่ของตนหรือไม่นะครับเพื่อเป็นมาตรการนะครับในการที่จะป้องกันนะครับแล้วก็ปราบปรามผู้กระทำผิดที่ทำผิดกฎหมายในเกี่ยวกับรูปในเรื่องนี้ครับผม
ครับการลงมาในวันนี้นี่เป็นที่พอใจไหมครับหรือว่ามีกรณีไหนที่ท่านสงสัยว่าหน่วยงานของรัฐยังไม่ได้ทำหรือทำแล้ว ไม่ไปถึงไหนอะไร